ศาสตราจารย์ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ประธานมูล,ลนิที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารในพระสังฆราชูปร,รมัมเปิดความคืบหน้าโรงพยาบาลแล้วเสร็จ90% เข้าใกล้เป้าหมายโรงพยาบาลรัฐผู้นำในการรักษาและเข้าถึงคนไทยอย่างเท่าเทียมด้วยการยกระดับสู่โรงพยาบาล AI แห่งแรกของไทยที่นำซูปเปอร์คอมพิวเตอร์และนวัตก,กรรมเฉพาะทางมาใช้และมุ่งเป็นศูนย์กลางศึกษาวิจัยของบุคลากรพร้อมพัฒนาเครื่องมือแพทย์ครบวงจรสร้างความมั่นคงทางสาธารณสุขอย่างยั่งยืนเชิญชวนผู้ที่มีจิตศรัทธาสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการให้ ไทยทำไทยใช้ไทยรอดสร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารให้ดูแลคนไทยได้อย่างเต็มรูปแบบด้วยการบริจาคผ่านธนาคารกรุงไทยบัญชีมูล,ลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารในพระสังฆาชูประภมเลขที่6930323934 ในช่วงปี2020ในช่วงที่โควิด19นั้นรุนแรงมากนะครับในวันนั้นประเทศไทยเองเนี่ยนะครับตกอยู่ในภาวะที่เรากังวลมากๆเกี่ยวกับเรื่องการแพร่ระบาดโควิด19ซึ่งวันนั้นสหรัฐอเมริกาคนตายเป็นเบือ่ออิตาลีนะครับซึ่งเป็นศูนย์กลางโควิดตอนเริ่มต้นคนตายเป็นเบื่อเลยครับวันนั้นประเทศไทยกังวลมากในเรื่องของการแพร่ระบาด และเราไม่มีเครื่องมือเพียงพอยังจำได้ใช่ไหมครับเครื่องช่วยหายใจซึ่งมีความจำเป็นมากและเมืองไทยไม่พอวันนั้นเองวันที่ผมเป็นอธิการบดีประจอมเก้าและกระบาง2020ผมได้รวมทีมซึ่งวันนั้นเองก็มีท่านอาจารย์อนันต์ท่านอาจารย์ประเสริฐนะครับคณะวิศวะคณะสถาปัตย์คณะวิทยาศาสตร์ทุกคณะเพื่อที่จะผลิตเครื่องมือแพทย์และเราสร้างเครื่อง เขเรียกว่าเครื่องอช่วยหายใจขนาดเล็กใช้ในเรื่องของช่วงที่ฉุกเฉินนะครับเป็นเครื่องแรกๆในประเทศไทยแล้วก็แจกจ่ายถึงทุกวันนี้นะครับวันนั้นได้ผู้มีจิตศรัทธาครับช่วยเราเห็นเลยครับว่าประเทศไทยต่อให้มีหมอที่เก่งยังไงก็ตามสุดท้ายแล้วมาตายเรื่องเครื่องมือแพทย์เรานําเข้าเกือบร้อยเปอรซเราไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้เลย ในช่วงวิกฤตอเมริกาเขาต้องเก็บของเขาไวย้ยุโรปต้องเก็บของเขาไว้ญี่ปุ่นก็ต้องเก็บของเขาไว้ดังนั้นเราเห็นเลยว่าเสถียรภาพความมั่นคงทางด้านสุขภาพจริงๆแล้วประเทศไทยเปราะบางมากๆเพราะหมอทำงานมือเปล่าไม่ได้วันนั้นแหะครับจากความสําเร็จที่เราสามารถสร้างเครื่องมือแพทย์ซึ่งแจกจ่ายไปมากกว่า5,000ชิ้นมากกว่า500โรงพยาบาลทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยตรงน,นั้นเป็นจุดกําเนิดทําให้เราฝันใหญ่ครับ ว่าเราอยากจะสร้างโรงพยาบาลขนาดย่อมโรงพยาบาลที่ทันสมัยซึ่งนอกจากจะรักษาผู้ป่วยได้แล้วยังจะสามารถสร้างเครื่องมือแพทย์ในแผ่นดินไทยได้รวมทั้งสร้างงานวิจัยทางการแพทย์ซึ่งนี่คือสิ่งจำเป็นที่สุดสำหรับประเทศไทยนั่นคือจุดกำเนิดของการสร้างโรงพรยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารครับและเราจึงก่อตั้งมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารขึ้นมาครับ โดยมีผมเป็นประธานมีท่านอาจารย์น,นัทนท์ท่านอาจารย์ประเสริฐรวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ของแผ่นดินมาร่วมกันสร้างมูลทินี้เพื่อที่จะสร้างโรงพยาบาลแห่งนี้ไม่น่าเชื่อนะครับจากวันนั้นถึงวันนี้เวลาผ่านไปเพียง4ปีจากศูนย์ครับเราไม่ได้ใช้เงินภาษีของพี่น้องประชาชนเลยเรามาจากผู้มีจิตศรัทธาจากเงินเล็กๆตีละเล็กตีละน้อยและเราได้รับการสนับสนุนจากกองสลา ในที่สุดแล้วโรงพยาบาลที่สวยงามแห่งนี้นะครับถือกำเนิดขึ้นแล้วท่านเห็นนะครับผมเชื่อว่าท่านมองเข้ามาท่านเข้ามาอยู่ตรงนี้ท่านไม่เชื่อเลยว่านี่คือโรงพยาบาลของรัฐนะครับเนโรงพยาบาลของรัฐเพราะเราดูยิ่งกว่าบ้านของเราครับสถาปนิกที่ออกแบบนั้นเป็นสถาปนิกคนไทยที่ได้รางวัลระดับโลกครับบรรจงมาออกแบบโรงพยาบาลแห่งนี้ให้เป็นโรงพยาบาลที่สวยที่สุด เพราะความปรารถนาของเราก็คือทําไมคนยากคนจนจะได้รับการบริการที่ดีที่สุดไม่ได้ทําไมคนยากคนจนจะได้เข้าถึงสิ่งที่เขาเข้ามาแล้วก็รู้สึกชูใจไม่ได้ดังนั้นทุกตารางนิ้วทุกรายละเอียดเราดูแลเต็มที่ให้ได้โรงพยาบาลที่สวยที่สุดจากสถาปนิกทีมงานที่ดีที่สุดและหมอที่ดีที่สุดทีอยู่ข้างๆผมครับอย่างไรก็ตาม โรงมาแห่งนี้วันนี้ใช้เงินไปแล้ว1,000ล้านบาทได้แค่กรอบครับไม่ได้ใช้จากภาษีของทุกท่านที่นี่เลยมาจากผู้มีเจตสธานะครับองค์กรช่วยกันแต่จากวันนี้เรายังไม่สามารถให้บริการได้เต็มที่เพราะเราต้องการหมอเราต้องการเครื่องมือแพทย์ต้องการพยาบาลล้วท่านก็รู้ครับทำโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยมันมีแต่ค่าใช้จ่าย ผมต้องการความช่วยเหลือมูลที่ต้องการความช่วยเหลือครับอยากให้ทุกท่านนี่คือโรงพยาบาลของท่านโรงพยาบาลที่จะช่วยดูแลท่านลูกของท่านพ่อแม่ท่านและคนไทยให้ได้ทุกคนและสิ่งที่แตกต่างโรงพยาบาลนี้ที่ผมย้ํานะครับนอกจากโรงพยาบาลที่ดูแลรักษาท่านไา้แล้วจะเป็นโรงพยาบาล AI แห่งแรกในประเทศไทยและจะเป็นในอาเซียนด้วยเพราะวันนี้เราได้เซ็นเอ็กับ CMKL นะครับ หมหาวิทยลาลัยที่ก่อตั้งโดยคานาคิมเลลอนกับพระจองเก้าละกบ,บังเบอร์หนึ่งทางด้านวิศวะคอมพิวเตอร์และ AI ไซึ่งเราเป็นเจ้าของ NV i d i a เดียซูเปอร์แอร์คอมพิวเตอร์เมื่อ4ปีที่แล้วนะครับซึ่งวันนั้นเร็วที่สุดแห่งหนึ่งในอาเซียนเร็วที่สุดในประเทศไทยซูเปอร์คอมพิวเตอร์ไอนะครับจะมาใช้ในด้านการรักษาพยาบาลที่นี่เป็นครั้งแรกจะใช้ในเรื่องการแพทย์ทางไกลจะใช้ในการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องทางสมอง ซึ่งถือว่าเป็นจักรวาลใน,นร่างกายมนุษย์เพราะโรคทางสมองนั้นน่ากลัวครับเอลไซเมอร์พากินสันนะครับโรคซึมเศร้าโรคพิการทางด้านร่างกายจุดกาเนิดคือสมองทั้งนั้นนี่จะเป็นครั้งแรกในประเทศไทยและจะเป็นเพียงแห่งที่สองในเอเชียตามหลังประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นเองกําลังจะเกิดขึ้นที่นี่ดังนั้นวันนี้ทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ท่านคือเจ้าของครับท่านคือเจ้าของครับ โรงพยาบาลแห่งนี้จะปฏิวัตินะครับการแพทย์สาธารณสุขในประเทศไทยไทยได้ทําคนไทยได้ใช้คนไทยได้รอดอยู่ที่นี่ครับโรงพรยาบาลพระจอมเกล้าจุณทหารซึ่งต้องการการสนับสนุนจากท่านทุกคนจริงๆครับถ้าเราสามารถบรรลุวิสัยทัศน์ในการสร้างความมั่นคงทางด้านการแพทย์และทางด้านสาธารณสุขของประเทศไทยอย่างยั่งยืนจริงๆให้หมอที่เก่งพร้อมเครื่องมือแพทย์ที่เราทําได้เองงานวิจัย ที่เราทําได้เองและมาดูแลคนไทยทุกๆคนครับกราบขอบพระคุณจริงๆครับผมอยากจะกราบขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วอยากจะเชิญชวนทุกท่านจริงๆนะครับไม่ว่าจะมากจะน้อยอยากให้ท่านร่วมกันเป็นเจ้าของโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารครับที่จะเป็นโรงพยาบาลที่นอกจากรักษาพี่น้องประชาชนแล้วยังจะสร้างเครื่องมือแพทย์ให้ไทยทําไทยใช้ไทยรอดร่วมบริจาคนะครับที่บัญชีมูลนิธิ โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจา้าคุณทหารในพระสังฆราชูบธรรมธนาคารกรุงไทยเลขที่69 30 32 39 34ครับครั้งครับ69 30 32 39แล้วก็34ครับและท่านสามารถนำไปรถยอนอรภาษีได้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับช่วยกันนะครับเพราะไม่มีบุญใดยิ่งใหญ่เท่ากับบุญในการช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับ รบขอบพระคุณจริงๆครับ